พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้าประเภททีมรายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสมาคมขี่ม้าแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด พฤษภาคม
เอาครับ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
second คะแนนเสียเท่ากันนะครับเราจะนำเวลาของทีมมารวมกัน
เป็นรายการเก็บคะแนนของการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าหรือเดสซาสและขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางหรือ show jumping ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงลงแข่งขันขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางหรือ show jumping ในระดับความสูง เก้าสิบ เซนติเมตรร่วมกับทีม Horse Guard Royal Stable Unit ของชมรมขี่ม้าทหารม้ารักษาพระองค์หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ ซึ่งประกอบด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ร้อยเอกเกียรติณรงค์คล่องการจ่าสิบเอกสมใจแสนหอมและจ่าสิบเอกสุภาพขาวงามโดยทรงม้าชื่อธัญญา ทรงขี่บังคับม้ากระโดดผ่านเครื่องกีดขวางตามเส้นทางที่กรรมการกำหนดจำนวน สิบ เครื่อง สิบเอ็ด จัมป์ทรงไม่มีแต้มเสียจากการแข่งขันและใช้เวลาไป หกสิบหกจุดห้าห้า วินาทีในการแข่งขันขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางหรือ show jumping ประเภททีมจะนับคะแนนของผู้เข้าแข่งขัน สาม คนที่ทำเวลาดีที่สุดและไม่มีแต้มเสียโดยแต้มเสียจะมาจากการที่ม้าเตะเครื่องกีดขวางหล่นหนึ่งครั้งจะมีแต้มเสียสี่คะแนนถ้าม้าปฏิเสธเครื่องกีดขวางหนึ่งครั้งจะมีแต้มเสียสี่คะแนนและถ้าหากม้าปฏิเสธเครื่องกีดขวางเป็นครั้งที่สองผู้เข้าแข่งขันจะต้องออกจากการแข่งขันทันที โดยผลการแข่งขันทีมฮอสการ์ดบ้านริมน้ำได้รับรางวัลชนะเลิศทำเวลารวมได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ วินาทีและทีม Horse Guard Royal Stable Unit ซึ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ส่งเข้าร่วมแข่งขันได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองทำเวลารวมได้ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดแปด วินาทีโอกาสนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองและโบรางวัลสำหรับม้าทรงประจำพระองค์